ทำไมโซนนี้เสียงหงุ่งหงิงจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พร้อมไหม แป๊บนึงนะคะ นะ เนี่ย พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้
ได้ครับก่อนอื่นเลยก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็เป็นการร่วมงานกับทางรสดีมายครั้งแรกเลยครับก็อย่างที่บอกว่า ทางเครือรสดีเนี่ยเราใช้มาตั้งแต่เด็กจนโตอยู่แล้ว แล้วก็เรารู้ว่าแบบมันกลมกล่อมมากๆสำหรับเป็นวัตถุดิบในการปรุง แล้วซึ่งวันนี้ก็เป็นสูตรใหม่รสดีมายก็ลดความเค็มลง 15% ลดเกลือลง 15% แต่ก็ยังมีความกลมกล่อมอยู่ใช่
ครับก็ดีใจเนาะที่เราได้เข้ามาร่วมงานกับทางผลิตภัณฑ์หรือว่า Product ที่เป็น Product ที่เราเห็นได้ตามครัวเรือนทั่วไปอะไรเงี้ยพี่ๆที่ตามพวกเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ตามก็
ครับ ครับ
สามารถแบบใช้ตามสิ่งที่พวกเรามาแนะนำในวันนี้ได้อย่างแบบรสดีมายอะไรเงี้ยก็เป็นสูตรใหม่ที่
ใช่
ไม่ได้ลดความอร่อยเนาะเพียงแค่ลดความเค็มแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมให้มันอยู่ในปริมาณที่อุ๊ยกำลังพอดิบพอดีหรือว่าบางคนที่อยากจะแบบสามารถเติมได้ในหลายๆอาหารเนี่ยก็จะทำได้แบบง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอะไรเงี้ยครับก็
ครับ ครับ ใช่
ขอบคุณรสดีมากๆนะฮะที่ให้พวกเราสองคนเก่งน้ำปิงได้มาแบบร่วมงานในครั้งนี้ครับ
เห็นได้ทำอาหารโชว์บนเวทีแล้วได้ชิมด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เก่งบอกเลยครับว่าพอเขาลดเกลือลง 15%เนี่ยเก่งรู้สึกว่ามันไม่ทำให้ความอร่อยมันหายไปเลย อย่างที่เก่งตกใจเมื่อกี้ก็คือเป็นสปาเกตตี้ที่ ใช้รสดีมายไป3ช้อน คือเก่งเซอร์ไพรส์มากคือมันอร่อยมากๆมันแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกเลยมันรู้สึกว่าโห มันดีจริงๆมันกลมกล่อม
ใช่ที่สำคัญเลยคือกลิ่นแบบหมูกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ยยังอยู่ครบแล้วก็
จริงๆใช่ ใช่
ที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องใช้ในปริมาณที่มันมากอะไรเงี้ยบางคนกลัวว่าแบบไม่อยากใช้ผงปรุงรสหรืออะไรให้มันปริมาณมากเกินอันเนี้ยสามารถกะได้เลยแบบสมมติเราทานคนเดียวก็จะเป็นแบบ1
ครับ
spoon ครึ่ง spoon อะไรอย่างงี้ตามความชอบตามรสชาติที่ทุกคนแบบเลือกได้เลยครับ
ครับ
สุดท้ายน้องฝากเชิญชวนให้ลองปีใหม่
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับรสดีมายนะครับบอกเลยว่าเป็นสูตรใหม่ที่กลมกล่อมมากๆนะครับ รสชาติของหมูรสชาติของกระเทียมพริกไทยนะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับที่สำคัญคืออร่อยยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนคลับของเก่งน้ำปิงนะครับสามารถซื้อตามพวกเรามาได้นะครับแล้วก็ทดลองรับประทานด้วยตัวเองเลยเชื่อว่าหลายๆคนได้ลองแล้วน่าจะติดใจชัวร์ๆสำหรับสูตรใหม่นี้กับรสดีมายนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
เข็มจีราโนพักกองมาสักพักแล้วใกล้จะกลับมาเปิดกล้องอีกแล้ว
ครับ
อันนี้คือพูดได้ไหม
จริงๆก็พูดได้แหละเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว จริงๆเร็วๆนี้มากกว่าครับใช้คำว่าเร็วๆนี้มากกว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักกองเนาะปิดเทอมเล็กครับก็มีการเตรียมตัวทำการบ้านกลับมาแบบ recheck ว่าอะไรที่มันขาดเหลือบ้างอะไรแบบนี้
แล้วก็
ใช่ช่วงนี้ก็ทีมงานก็ประชุมกันทุกวันเลย
ใช่พรุ่งนี้ทีมงานก็ ยกทัพไปทำในส่วนของ post production ซะเยอะแบบ
ครับ
ในการตรวจ cut ต่างๆ หรือว่าลง
ครับ
detail ในส่วนของแบบ CG อะไรก็ตามที่เราจะต้องใช้เวลาทำเยอะเนี่ย ตอนนี้ก็
ใช่ใช่
แบ่งทำสิ่งนี้อยู่ แล้วก็เราน่าจะรีบกลับมาถ่ายทำเร็วๆนี้เนาะเพื่อให้ทัน
ครับ
quarter ที่ 3 ตามที่เราเคยบอกไว้นะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูฮะ
ครับ
มันน่าจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วอะ
ใช่
ขนาดเราเล่นเองเรายังตื่นเต้นเลยอะ
ตื่นเต้นเลยเพราะบาง cut ที่เราถ่ายเนี่ยเราก็มีการแบบ recheck ผู้กำกับก็ให้ดูบ้างอะไรเช็คแบบ cut นี้เล่นเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าโหขนลุกอ่ะมันยิ่งกว่า pilot ใช่
กับ40คิวที่ถ่ายไปอ่ะมีเรื่องเล่าได้หรือยัง
ครับ
เรื่องเล่า
40 คิวที่ถ่ายไปแหละฮะ
มีเรื่องเล่าได้หรือยัง
จริงๆ จริงๆมันก็มีเรื่องเล่าเยอะพอสมควรอย่างล่าสุดที่
เยอะมากทุกวัน
เล่าไปคือเรามีตำแหน่ง Magic Director ควบคู่กับ Producer คือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากคือผมไม่เคยเชื่อเลยนะว่าการที่เราขอฝนไม่ให้ตกเนี่ย มันทำได้จริงหรออะไรแบบนี้มันอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเก่งนะแต่พอไปเจอจริงๆเนี่ย 4-5 ครั้งที่เขาขอเนี่ยมันไม่ตกเลย ก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่แบบแปลกและเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ใช่
แล้วเราจำไว้เอามาใช้บ้างไหม
ผมว่าผมไม่น่ามีคาถาถึงเขาอ่ะเขาน่าจะแบบ
จริงๆ ถ้ามีคนเอาไปทำเป็นอาชีพจริงจังกว่านี้ซึ่งอาจจะมีนะครับแต่เราอาจจะไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมาก
เออ ใช่ ผมว่าโอ้โห ผมว่าสร้างรายได้เยอะเลย
อืม
ครับผม
แต่จริงๆเวลาเราไปตามที่ใหม่ๆก็มีเรื่องเล่าตลอดครับก็จะมีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
หรือบางที่ที่เราไปมันเป็นต่างจังหวัดซึ่งเขาก็จะมีตำนานพื้นถิ่นพื้นบ้านอะไรของเขาอะไรเงี้ยในบางที่ก็
ใช่
มีการเขาเรียกว่ากระจายข่าวกันอะไรเงี้ยแบบว่าให้ผู้หญิงทุกคนต้องมัดผมอะไรเงี้ยคือมันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้
เออ ใช่ก่อนเข้าพื้นที่
ใช่ๆในการที่แบบเป็นคำเตือนจากชาวบ้านเป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เกียรติสถานที่หรืออะไรก็ตามเนี้ยจริงๆอยาก
ใช่ เออ ครับ
จะเล่า in detail เยอะๆเลยแต่ว่า
ใช่
เชื่อว่า ถึงเวลาเดี๋ยวเราจะออกมาพูดอย่างเต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
แล้วรอบนี้น้ำปิงมีไหมมีใครมาแบบลูกปู่เราไหม
แน่นอนว่าเขมจิราค่อนข้างเนื้อหอมนะฮะ40 กว่าคิวที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า เราได้รับความรักจากพี่ๆแฟนคลับไม่พอ
เออ
ก็ได้บ้างจาก
เราได้รับจากพี่ๆเจ้าถิ่นด้วยเหรอ
พี่ๆเจ้าถิ่น
พี่เจ้าถิ่นด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใดๆที่เราได้ไปแวะเวียนได้ไปลงพื้นที่อะไรเงี้ยเขาก็มีแบบ
เออ
Hello say hi เพื่อนบ้านบ้าง เล็กน้อยก็มีเจอบ้างอะไรเงี้ยครับ
Hello say hi
ขอสักหนึ่งเรื่องจากน้ำปิงหน่อยสิ
แต่ที่
จากน้ำปิงเหรอฮะ ของเราก็ไม่มีอะไรมากฮะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นความแบบ เราจะ เราด้วยความที่เราอยู่กับตัวเองทุกวันเนาะเราบางวันเราก็จะรู้สึกว่า energy ของเราที่มันเปลี่ยนไปในบางช่วงอะไรเงี้ยหรือว่าความรู้สึกหม่นๆแปลกๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความ
ครับ
concern ที่ว่าพอเราเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเนาะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง กับสถานที่นั้นเขาจะถูกใจเราไม่ถูกใจเราหรืออยู่ดีๆเราแค่เดินผ่านเขาก็ไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เกิดขึ้นได้หมด เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะเราต้องไปทำบุญละเรารู้สึกแปลกๆหรือบางทีเราก็นอนฝันร้ายบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะต้องทำด้วยการแบบเราต้องเข้าวัดทำบุญเพื่อแบบเสริมบุญบารมีของเราในการที่จะแบบช่วยให้สิ่งต่างๆใดๆเขาก็จะได้แบบเบาลงจากเราอะไรเงี้ยก็มีประมาณนี้แหละแต่ว่า ค่อนข้างบ่อยขึ้นเรื่อยๆครับหลังๆ ก็เลยต้องแบบพกของดีเยอะขึ้นมาก เมื่อก่อนพกแค่หนึ่งเดี๋ยวนี้พกอยู่ในกระเป๋าเป็น4-5อันแบบโอ้โหเต็มที่อ่ะ
เราต้องพกกับเข้าฉากด้วยไหม
มีพกครับ น้ำเองจะพกเป็นบางอันที่เหมือนได้รับมาว่าจะต้องติดตัวตลอดอะไรเงี้ยก็จะพยายามติดแนบไว้กับเสื้อข้างหลังอะไรเงี้ยครับเพราะว่า มันบางทีมันก็ไม่สบายใจเนาะเวลาเราไปในสถานที่ที่มันใหม่มากแล้วมันเป็นสถานที่จริงอะไรเงี้ย เราก็กันไว้ก่อนไม่ได้มีอะไรมากครับก็กันสิ่งที่มันอาจจะแบบ
ครับ
1 2 3 4ได้อะไรเงี้ยครับ
เอาอุ่นใจไว้ก่อน
อุ่นใจไว้ก่อน
น้องน้องเข็มเนื้อหอมขนาดนี้แล้วพ่อครูล่ะคะหล่อแซ่บขนาดนี้
ครับ
มีใครมาแวะเวียนหรือเปล่า
มีแต่ไอ้โต้งฮะ ไอ้โต้งเจ้าถิ่นมาแวะเวียนบ้างไก่ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงอะไรแบบนี้ใช่
ทำไมคุณโดนไก่ไล่จิกเหรอคะ
จริงๆไม่อะก็คืออย่างที่บอกว่าโลเราเป็นโลที่แบบเป็นโลต่างจังหวัดแล้วก็ setting ขึ้นมาเลยก็จะมีเพื่อนบ้านมา say hi บ้างอะไรแบบเนี้ยใช่
เรียกได้ว่าแบบว่า
ครับ
ผีไม่มีผีสาวมาหาพ่อ
ไม่มีไม่มีฮะ
ทำไมล่ะคะหรือว่า
ผมว่ามี
จริงเหรอใครอะ
มีแต่เรากันไว้หรือเปล่า
มิงก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่ว่า ก็หวังว่าจะไม่
ใครใครใครกันแน่ที่มีคนมาหา
เอ้ย เราว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
ผมไม่มี ผมไม่มีฮะผมอยู่เรือนกับเจด
สรุป สรุปคนที่เขาชมมันเป็นยังไงมันไม่ทรงไทยบ้านเหรอ
ไอ้ยังไงคุณก็พูดไปสิ
ฮะเขาถามคุณเขาไม่ได้ถามผม
คุณก็พูดไปสิ เขาถามคุณ
ทรงแบบไหนทรงแบบไหนที่เขาชม
ที่พี่เขาถามว่าคือไม่ใช่ทรงไทยบ้านแล้วเหรอ
ก็แน่นอนว่าทำงานเราก็ต้องเจอคนหลากหลายเนาะแล้วเราก็แค่ mention ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเคยเจอคนนี้
เออ อ่า
แล้วเราก็เห็นคนนี้ก็เอ้ยเขาก็ดูเป็นคนที่แบบ
เขาเป็นทรงแบบไหนทรงตีฝรั่ง
เป็นอธิบายไม่ถูกฮะให้พี่เก่งอธิบายอธิบายดิ
พี่เก่งอธิบายหน่อยอยากรู้
เขาก็เป็นทรงแบบผมนี่แหละฮะ
อ้าวก็คุณบอกไม่ใช่ทรงไทยบ้านมันทรง
ผมเป็นได้ทุกอย่างตีหรือไทยบ้านผมก็เป็นได้
เออ
โอ้โห
ฝรั่งก็เป็นได้ช่วงนี้ผมก็เปลี่ยนสีอยู่
ฝรั่งก็เป็นได้ ครับผม
ซึ่งวันนั้นตอนที่เราพูดไปอ่ะเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาจะอะไรจนเรา
บางทีก็เป็นเกาหลีบ้าง
แล้วมันต้องงอนขนาดนั้นเลยเหรอพี่เก่ง
ไม่ได้งอนนะฮะ
เออน้องขอจับหน่อย
ไม่ได้งอนไม่ได้งอน
ทำไมอ่ะ
นิด
เฮ้ย
แต่
นิดนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าก็อธิบายให้เขาเข้าใจแล้วว่าเราแค่แบบ
เออ
ชื่นชมเขาไงเราก็ต้องมีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบ ดูแบบ ดู อะไรนะฮะ ก็ ไม่พี่เก่งหล่อกว่าพี่เก่งหล่อกว่
เอ
งั้นให้ชื่นชมพี่
า
อ
เก่งหน่อยดิสักสามอย่างสักสามประโยคให้ชื่นชมพี่เก่งหน่อยเผื่อเขาจะได้แบบยืดได้ยืดได้แบบทรงไทยบ้าน
ไทย ไทยไทยบ้านคมเข้มอินเตอร์หนึ่ง
เออ
หล่อ smart หัวไวมีสติ เก่งภาษา มีความฉลาดทางอารมณ์นี่สอง ข้อสุดท้าย
อืม
เต้นเก่งอันดับหนึ่ง main dance ระดับตำนานเท้าไฟ ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนบนเวที สามอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาแบบค่อนข้างแบบ
เออ โอเคยังคะ
โดดเด่น
พอใจไหมพี่เก่ง
พอใจฮะ
เออ
พร้อมเดบิวต์แล้วฮะ
พร้อมเดบิวต์เป็นอะไรคะ
เป็นบอยแบนด์ฮะ
อ๋อนึกว่าจะเดบิวต์เป็นแฟน
อ่า
เออ
เออ ก็ชมขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย สรุปคุณจะไปเป็นบอยแบนด์เหรอคะ
เป็นบอยแบนด์ฮะ
แล้วคุณจะทิ้งน้ำปิงไว้คนเดียวเหรอ
ไปคู่ฮะ จริงๆรูปที่อยู่ใกล้กันเนี่ยที่เป็นรูปนิ้วแบบเนี้ยกับรูปนิ้วแบบเนี้ยอันนี้คือนิ้วน้ำปิงอันนี้คือนิ้วผม
อันนี้พี่เชื่อได้สักเท่าไหร่
เชื่อได้เลย
ช่วงนี้พี่เก่งดูเชื่อไม่ค่อยได้นะ
ผมไม่เคยโกหก
ไม่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเดบิวต์กับน้ำปิงหรือเปล่า
ครับครับ อ่า
ว่าน้ำปิงอาจจะเดบิวต์ไปเป็นแบบผู้จัดการวงก็ได้ใครจะไปรู้ไงนึกออกไหมล่ะครับ
จะเป็น produce เหรอ
ใช่แล้วก็ไปส่งตามงานอะไรเงี้ย
เออ
ไปดูแลศิลปินเขาหน่อย
ครับ
อ๋อ เป็นมาเป็นแบบผู้จัดการแล้วเป็นหวานใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยป่ะ
หวานหวานใจอะไม่แน่แต่ถ้าเป็นรสดีมายอะหวานแน่นอนฮะ
ไม่
เขารสเค็มนะ
มันกลมกล่อมไงพี่ มันมีเค็มมีหวานมีทุกอย่างมันกลมกล่อม
มันมีหวานด้วยเหรอพี่
มันมีความหวานจากหมูกระเทียม ไม่พอมันมีความเผ็ดจากพริกไทยอีก
แล้วระหว่างพริกไทยเผ็ดกับเราแซบอะไรแซบกว่า
มันอยู่ในนี้หมดแล้ว ก็พอๆกับรสดีมายเลย
เออไม่เคยยอม
เออ
แม้กระทั่งรสดีมายก็ไม่ยอม
เอาไม่ได้ดิลูกค้ามาแล้วต้อง
เอ อ
ก็ถือว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างครบรสอยู่ครับคนนี้
เออ พูดได้ดี
อ่าเหลืออีกประมาณอีกกี่คิว
เหลืออีกประมาณกี่คิวเหรอจริงๆ
คิดว่าอีกประมาณ
ฝากทุก
8,000 ฮะ 8,000 กว่าคิว
ได้ยินมาแค่ไม่เกิน20
อันนี้ fake news หรือเปล่าฮะ
fake news อันนี้ fake news นะ
อาจจะไม่จริงนะเพราะว่าใดๆเราวางไว้ประมาณ 400,000 กว่าคิวฮะจริงๆแล้วแต่ว่าเราลดแล้วเหลือประมาณ 8,000 9,000
ครับ จริงๆเราวางเหมือนซิทคอมเลยฮะถ้ากระแสพี่ๆดีพี่ๆสปอนเซอร์เข้าก็เราถ่ายต่อได้เลย
อ้าวเราไม่คิดจะเปลี่ยนเรื่องบ้างเหรอแบบเรื่องนี้จบแล้วไปเป็นแบบว่าแบบ เออผู้ว่ากับแฟนผู้ว่าแทนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวอะไรประมาณเนี้ย
คือมันดีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเรื่องแต่ไม่เปลี่ยนคนไง
เออ
ไม่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงให้ทุกคนได้ลองชิมดูว่าแบบ
ครับ
มันจะอร่อยนัวเหมือนรสดีมายไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าความตั้งใจของทุกฝ่ายเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ซีรีส์วายเรื่องนี้ก็เป็นรสชาติแบบไทยๆเนาะที่หลายๆคนน่าจะแบบ
เราต้องยกคำว่าไทยๆนะ
รสชาติแบบไทยๆที่
ครับ
น่าจะถูกใจใครหลายๆคน
เออ
คุณกอดอกทำไมอ่ะ
เขารับบทเป็นผู้ว่าไง
ผมกอดอกมั่งสัมภาษณ์กอดอก
เดี๋ยวเขาจะรับบทเป็นผู้ว่าแล้ว
อ๋อแล้วผมพูดว่าโอเคมันเป็นการคุมโทนเนาะ
ใช่
ครับ
ไม่คุณก็เป็นคุณนายไง คุณจะเป็นผู้หญิง อย่าเพิ่งฝากซีรีส์ก่อนเดี๋ยวให้สมบทเดี๋ยวให้สมบท
เอาฝากได้เลยครับพี่เก่ง
ได้ครับก็ขอฝาก
เร็ว จะได้ 6 ล้านวิวต่อไป
ได้เลยครับก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับรับรองว่าปีนี้ได้ดูแน่นอนนะครับส่วนพี่ๆสปอนเซอร์ท่านไหนนะครับหรือว่าพี่ๆรสดีมายนะครับผมอยากเข้าเขมจิราฝากด้วยครับเข้าได้เลยครับผม
ใช่ครับเรายังเหลืออีก20 คิวที่พวกพี่ๆใดๆที่เอ็นดูเราสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในฉากต่างๆได้เลยครับเรายังเปิดรับทุกอย่าง
ครับ จริงๆเรามีฉากทำอาหารด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้คุณขายเก่งคะได้แอบยินว่าคุณเล็งจะซื้อบ้าน70 ล้านเหรอคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้ยินไหนมาฮะ
เราแอบได้ยินแบบได้ยินคุณพูดมา
โอ้ถ้าผมมีเงินขนาดนั้นนะผมก็จะซื้ออยู่
แล้วคุณรู้ว่าเขาไปเล็งบ้านมาแล้วอะ
เขาก็พูดกับผม
ครับ
แหละตั้งแต่
เราอยากได้บ้านหรืออยากได้เรือนหอ
เอาเป็นบ้านก่อนแล้วกันฮะ เราก็ต้อง <laughs> เราก็ต้องดูบ้านก่อนไงช่วยพี่ดูบ้านเพราะว่าพี่เขาแบบอยากอยู่ในพื้นที่กว้างๆเขาไม่ชอบแบบ
ครับ
เขาเล็งไว้แบบ70
ที่แคบ
ล้านนะคุณรู้ว่า
ผมว่าน้อยไป ผมว่าต้องซัก
เขาบอกว่าซื้อเงินสดเลยนะเขาบอกว่าจะซื้อเงินสดวาง70 ล้านเลย
ผมไปพูดที่ไหนเนี่ย
คุณพูดกับเราเมื่อ2 วันที่แล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในการสร้างบ้านด้วยนะครับ
เฮ้ย สร้างร่วมเหรอ
แยกกันก่อนแยกกันก่อน ตอนนี้เขายังไม่อยู่ร่วมกับผมไม่ได้หรอฮะ
ฝากพี่ๆ support ด้วยครับเป็นช่วงวัยรุ่นสร้างตัวครับผม
แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการครบรอบนะครับ5ล้านวิวของ
ครับ
Official Pilot เขมจิราต้องรอดนะครับเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีการดูเรื่อยๆแบบนี้เนาะแล้วก็
ครับ
เราตกใจเพราะว่ามันยอดมันก็ค่อนข้างออร์แกนิกเพราะว่าเราไม่ได้มีการบูมยอดกันอะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังมาเรื่อยๆแล้วก็ยังมีแบบ inter fan หลายๆคนที่เริ่มเข้ามาดูมีพี่ๆแฟนคนไทยที่แบบเริ่มกลับมาดูอย่างเงี้ยว่าเฝ้ารออย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะครับเชื่อว่าเร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้ดูกันแน่นอนครับ
วันนี้เนาะเข้าเดือนไทยมาหน่อยสิผู้ว่ากับคุณนายผู้ว่า
ครับ เข้าเดือนไทยมัน
สัก ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกแหละครับว่าจริงๆเป็นช่วงเฉลิมฉลองเนาะแต่พอปีนี้มันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ทุกคนเริ่ม awareness กับสิ่งนี้แล้วล่ะคือเก่งรู้สึกว่ามันควรที่จะ เป็นในทิศทางที่รู้สึกว่าอยากให้มันยั่งยืนอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนควร awareness ตลอดเวลาเลยแล้วก็มีแนวทางที่อยากให้ทุกคน keep สิ่งนี้ไว้เรื่อยๆเพื่อที่จะ เราจะได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างแบบ เปิดเผยอ่ะแล้วก็ ดีใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น
นะคะเชิญคุณนายผู้ว่าค่ะสวมบทบาทได้แล้วค่ะ
ก็ปีนี้น่าจะเป็น
ต้องแบบพูดแบบคุณนายผู้ว่าด้วย
พูดกับคุณนายเพราะว่าอะไรครับ พูดยังไงอ่ะ
เอาภาพต้องมามันต้องถึง
โอเค ครับจริงๆปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ Pride Month ในประเทศไทยของเรานะครับค่อนข้างที่จะ
ครับ
เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ดีมากเพราะว่ามีการเฉลิมฉลองนะครับมีการผลักดันเรื่องของสิทธิในการสมรสเท่าเทียมเป็นปีแรกเลยที่มีการแบบใช้จริงอะไรเงี้ยเราก็ดีใจกับคอมมูLGBTQ
ใช่ ครับ
มากๆนะครับสำหรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของกฎหมายก็อยากจะฝากไว้ถึงเรื่องของแบบการเฉลิมฉลองความเท่าเทียมที่เราอยากจะให้ทุกคนตระหนักรู้จริงๆว่าเดือนนี้มันเกิดขึ้นทำไมแล้วเราจะทำยังไงได้ต่ออะไรเงี้ย
ครับ อืม
กับทุกๆเพศเลยนะครับกับการเปิดรับ แล้วก็เปิดใจให้กับทุกๆคนในสังคมจริงๆแล้วก็อยู่ร่วมกันได้
ครับ
อย่างปกติสุขแล้วก็เป็นสังคมที่ดีขึ้นนะเพราะว่าแน่นอนว่าแม้ว่ากฎหมายมันจะถูกผลักดันไปแต่ว่า
ครับ
หลายๆอย่างเราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดการเลือกปฏิบัติกับกลุ่มแบบ คนที่มี อยู่ในคอมมู LGBTQ นะครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้เริ่มเปิดใจแบบจริงๆแล้วก็เริ่มก้าวไปข้างหน้านะครับละทิ้งความเชื่อมายาคติต่างๆที่มีต่อเพศอื่นๆใดๆ ละทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็ก้าวไปสู่สังคมที่เราจะสร้างความเท่าเทียมร่วมกันได้กับทุกๆเพศทุกๆวัยแล้วก็เป็นสังคมที่ดีขึ้นนั่นเองครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อ่ะค่ะพี่เก่งอยากพูดอะไรอีกเหรอคะ
<laughs> ได้ละ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอวิดีโอหน่อยค่ะ ฝั่งนี้นะจ้าเก่งน้ำปิง bye bye หน่อย bye bye ทุกคน
ขอวิดีโอค่ะกล้องนี้ค่ะ เก่งน้ำปิงขอคลิปหน่อยค่ะ ขอเวลาแบบทานอาหารอร่อยๆทำได้ไง5 4 3 2
เก่งน้ำปิงค่ะขอดูกล้องนี้หน่อยนะคะ
ไม่ให้ค่ะ เก่งน้ำปิงค่ะขอหน่อย ไปไหน เก่งเก่งนี้นะจ๊ะน้ำปิงน้ำปิงนะหนึ่งสองสามกล้องใครก็ได้ค่ะ
เก่งน้ำปิงค่ะ เก่งน้ำปิงมือถือนี่มือถือนี้นะคะหนึ่งสองขออีกแอคได้เปล่า ขออีกแอคนะหนึ่ง
เก่งปิงขออีกสองอัน
ฝั่งนี้หน่อยลูกฝั่งนี้
5 4 3 2อีกอันนะ5 4 3
ส่งจุ๊บไปที เออส่งจุ๊บไปที เอ้า เก่งน้ำปิงค่ะขอกล้องนี้นะ ส่งจุ๊บให้หน่อย
เก่งปิงเก่งปิง เก่งน้ำปิงค่ะ
ครับ
เก่งน้ำปิงลูกก็ตรงกลางเก่งน้ำปิงขอตรงกลางหน่อยลูกเก่งน้ำปิง
ครับ
เก่งน้ำปิงตรงกลางหน่อยข้างบนไปเลยพี่เก่งพี่เก่งมองกล้อง เก่งน้ำปิงค่ะขอกล้องนี้หน่อยนะ เก่งมากไปเลยค่ะ
เก่งปิงเก่งปิง
หล่อมากเลย
เก่งปิงซ้ายหน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เขาไปเล็งเลย